สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำอาหารจากใบบอนนะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำใบบอนใบอ่อนนะคะ เด็ดให้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดไปต้มค่ะ นี่ค่ะ ต้มให้ละเอียดเลยนะคะ ต้มในน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ต้มน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะงวด ยุบลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังเดือด ปุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำออกนะคะ นี่ค่ะ ใบบอนที่ต้มเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มการเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ สุกหอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักกระเทียมที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกค่ะ เหลือไว้แต่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วเราก็จะตักออกค่ะ เหลือน้ำมันกระเทียมเจียวไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำพริกแกงลงมาผัดนะคะ ในพริกแกงก็จะมีพริก หอมกระเทียม ตะไคร้กะปิ เกลือนะคะ โขลกทุกอย่างให้เรียบร้อยละเอียดแล้วก็นำมาผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียวนี่แหละค่ะ ให้หอมเลยนะคะ นี่ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราจะผัดสักพักหนึ่งให้หอม สุกหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบบอนที่เราต้มคั้นน้ำออกให้หมดนะคะ ลงมาผัดพร้อมกับเครื่องแกงของเราเนี่ยแหละค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ผัดในที่นี้ก็คือเราจะ บดเขาค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำการบดเขานะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาทำก็คือจะมีไม้ ผัดนะคะ มันจะมีไม้ทำมาจากไม้ไผ่นี่แหละค่ะ แล้วก็ มาปั่นนะคะ หรือเรียกว่าเขาไม้ปั่นหรือไม้ผัดนะคะ สมัยนี้ก็คือเครื่องปั่น มือนี่แหละค่ะ หรือตะกร้อมือ ก็ได้นะคะ แต่รอบนี้เราจะใช้ ทัพพีเนี่ยแหละค่ะ บี้เขาให้ละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ แทนที่เราจะปั่นเขานะคะ เราก็จะใช้ ทัพพีเนี่ยแหละค่ะ ตะหลิวของเราเนี่ยแหละค่ะ บี้บดบดบีบี้เขานะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แคบหมู สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้เป็นแกงบอนใส่แคบหมูนะคะ จะเป็น หมูย่างก็ได้นะคะ แต่แคบหมูจะ อร่อยกว่านะคะ เพราะว่าแคบหมูจะดูดซึมเอา แกงบอนเนี่ยนะคะ เข้าไปอยู่ในแคบหมูนะคะ ความอร่อยมันจะอยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ แคบหมูของเราดูดซึมเอาน้ำของแกงนะเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ อร่อยมากค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ซอยนี่นะคะ ซอยชิ้นเล็กๆของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ หั่นฝอยเลยนะคะ ใบมะกรูดเพื่อความหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดให้ทุกอย่างสุกนะคะ นี่ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นคิวของสิ่งที่สำคัญที่สุดในแกงบอนนะคะ ก็คือมะนาว หรือมะกรูด หรือมะขามเปียก นี่ค่ะ ความเปรี้ยวนะคะจะตัดไม่ให้บอนคันนะคะ เวลาเราทานนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงบอนใส่แคบหมูแบบภาคเหนือนะคะ ความเปรี้ยวของมะขามหรือน้ำส้มเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ไม่คันนะคะ เวลาเราทาน โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ